สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับแอดมินก็จะพามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมสูตรพิเศษนะครับในงวดวันที่9นะครับ มีนานะครับ2564นะครับผมเนาะทางสปป.ลาวนะครับผมได้แจ้งเลื่อนนะครับผมเนาะการออกหวย ลาวพัฒนานะครับจากวันที่8มีนานะครับ2564นะครับ ไปเป็นวันที่9นะครับผมมีนา2564นะครับผมแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ได้มาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับผมเนาะว่าหวยลาวได้เลื่อนไปออกเป็นวันที่9นะครับผมเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดมินคิมนำโชคพารวยทำขึ้นมานะครับผมเนาะเพื่อความบันเทิงนะครับผมเนาะเพื่อความสนุกนะครับผมเนาะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องนะครับผมเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมานะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับผมเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมเนาะ ครับผมก็มารับชมรับฟังนะครับผมกับสูตรเด็ดแอดมินได้มานะครับผมเนาะพี่น้อง สูตรเด็ดงวดนี้นะครับผมในงวดวันที่9หวยเลื่อนนะครับผมล่าสุดแล้วครับได้มานะครับ ได้1นะครับผมรูด1เลยนะครับผมเนาะสำหรับเลขพิเศษนะครับ ทางแอดมินได้มานะครับผม ก็จะมีเลข2ตัวนะครับผมเนาะมี10นะครับผม แล้วก็11นะครับ15นะครับผม18นะครับผมเนาะสำหรับเลขชุด2ตัวนะครับผมเนาะ สำหรับเลขชุด3ตัวนะครับผมที่แอดมินได้มานะครับผมเนาะ810นะครับ712นะครับ แล้วก็719นะครับผม แล้วก็715นะครับสำหรับเลขชุด2ตัวนะครับ ในแนวทางนะครับเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับผมให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผมเนาะ สำหรับเลขชุด4ตัวนะครับผมเนาะก็มาชมไปพร้อมๆกันนะครับผม2810นะครับผมสำหรับเลขชุด2ตัวนะครับผมแล้วก็มี5712นะครับผม แล้วก็8719นะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็1715นะครับผมเนาะ สำหรับ งวดวันที่9นะครับผม เดือน3 64นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมสูตรนี้แอดมินก็ได้ล้วงมาแล้วนะครับผมเนาะได้รับมานะครับผมวันที่9หวยเลื่อนนะครับผมเนาะ นะครับ ครับผมสำหรับแนวทางชุดพิเศษนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมเนาะก็มาให้พี่น้องได้รับชมพร้อมกันแล้วครับผมเนาะทั้งเลข4ตัวแล้วก็3ตัวนะครับผม แล้วก็2ตัวนะครับ สำหรับ1ตัวนะครับผมพี่น้อง1นะครับผม1นะครับเนาะวิ่งรูด1นะครับผม มาดูครับในงวดวันที่4นะครับผมเนาะเลขที่ออกนะครับ4เดือน3 64ตรงกับวัน ไม่แน่ใจวันพฤหัสหรือวันจันทร์นะครับผมเนาะนะครับ947นะครับผม185นะครับผมเลขที่ออกนะครับผมเนาะ947 185นะครับผมแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมจับได้71นะครับผมกับได้เลขหน้านะครับผมเนาะในงวดที่แล้วนะครับผมสำหรับเลข85นะครับผมจับไม่ได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมจับได้4คู่นะครับผม ก็แม่นอยู่นะครับผมเนาะสูตรนี้นะครับผมเนาะสูตรพิเศษนะครับผมแม่นนะครับผมเนาะ สำหรับเลขชุด4ตัวนะครับผม7185นะครับผม7185นะครับผมสำหรับเลขชุดตัวเดียวนะครับ185 3ตัวนะครับขอพูดต่อไปพี่น้องนะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับผม185นะครับผม สำหรับชุด2ตัวนะครับผมเนาะ85นะครับผมสำหรับเลขล่างก็771นะครับเนาะ แล้วก็เลขเด่น5นะครับผมสำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมเนาะวันที่4เดือน3 64นะครับผมเนาะ งวดนี้นะครับผมเนาะก็เลื่อนไปออกวันที่9นะครับผมสำหรับแนวทางครับ หวยลาวพัฒนานะครับผมวันที่9นะครับผมพี่น้องเนาะสูตรนี้ก็เป็นสูตรพิเศษนะครับผมเนาะทางแอดมินได้มาใหม่ๆนะครับผมก็ นะครับผมถ้าพี่น้องชื่นชอบนะครับผมเนาะ พี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องเนาะเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับผมเนาะก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะแอดมินไม่ว่ากันนะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะให้พี่น้องรับชมนะครับผมรับฟังนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับผมเนาะชมอย่างมีสตินะครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวนะครับผมก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมและก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมเนาะสำหรับแนวทางสูตรพิเศษนะครับ แต่ว่าสูตรนี้นะครับผมเนาะพลาดยากนะครับผมสูตรเด็ดสูตรพิเศษนะครับผมเนาะทางแอดมินทีมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผมเนาะนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะ แอดมินก็ ขอบพระคุณนะครับผมเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมสูตรเด็ดนะครับผมเนาะถ้าพี่น้องที่ไม่ทันนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ แคปไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผมเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะจากแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมก็ กดติดตามนะครับผมเนาะกดกระดิ่งไว้นะครับผมเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะจากทางช่องแอดมินมานำเสนอนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมเนาะ ครับผม ขอบคุณ FC เก่านะครับผมแล้วก็ FC ใหม่นะครับผมเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมเนาะก็ย้ำนะครับผมเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมเนาะ มีสิทธิ์หลุดก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมก็ไปลุ้นกันต่อนะครับผมเนาะวันที่9นะครับผมครีมนำโชคพารวยนะครับผมเนาะจะเป็นหมู่นะครับหรือว่าจะเป็นจ่านะครับผมเนาะก็ลุ้นตามต่อนะครับในวันที่9นะครับเดือน3 2564นะครับผมเนาะนะครับ นี่นะครับ สูตรหวยลาวพิเศษนะครับผมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ จดไม่ทันนะครับผมเนาะ สูตรนี้นะครับผมเนาะพลาดยากนะครับก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมเนาะนะครับ ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะ ถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมเนาะแอดมินก็กราบขอโทษนะครับผมขออภัยนะครับ พี่น้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับอาจจะพูดตกบกพร่องอะไรสักอย่างนะครับผมเนาะก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมเนาะมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมเนาะ ก็ถือโอกาสนะครับผมลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะครับผมเนาะเจอเลขเด็ดนะครับดีๆนะครับผมเนาะสูตรพิเศษดีๆแอดมินก็จะมานำเสนอพี่น้องนะครับผมเนาะ ก่อนใครนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับผมโชคดีนะครับผมเนาะ ทุกท่านนะครับผม นะครับ แอดมินก็ขอลาไปนะครับก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ